วันนี้เจ๊ปานมีตัวช่วยในครัวมาชิ้นใหม่อวดเพื่อนๆค่ะ เป็นเครื่องปั่นพริกกระเทียมนะคะ ปั่นธัญพืชก็ได้ค่ะ จาก Glammet เขาเป็นตัวเครื่องไร้สายนะคะ เขาใช้แบต Type C อันนี้ค่ะ ชาร์จได้เลย ให้สายชาร์จมาด้วย ที่เก๋มากเลยนะคะ เขามีแผ่นกั้น เวลาเราปั่นอะไรเนี่ย มันก็จะไม่เลอะมือเราค่ะ มันจะอยู่ข้างในแบบนี้ อีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัวเครื่องเขาผลิตจากแก้วทนทานมาก เป็นแก้วแท้นะคะ มีใบมีด6ใบ ความคมนี่โอ้โห ปั่นละเอียดมากเลย แล้วเขาที่สำคัญนะคะ มียางรองกันลื่นซิลิโคนด้วย วางแล้วแบบหนึบมาก ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูแรงการปั่นนะคะ วันนี้เจ๊ปานจะปั่นข้าวโอ๊ตเป็นเม็ดแบบนี้ ใช้ง่ายๆเลยค่ะ เราก็ปิดตัวเครื่องแบบนี้ แล้วก็กดเลย โอ้โห สะดวกมาก อันนี้พกพาไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ ใช้งานสะดวกมากๆ แรงปั่นแรง โอ้โห ปั่นแป๊บเดียวเองค่ะ เราก็จะได้ข้าวโอ๊ตที่แบบละเอียดมาก ความละเอียดนี่แบบแล้วแต่ชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะเอาไปทำขนมแบบนี้สะดวกมาก เขามีให้เลือก2สีนะคะเพื่อนๆ เป็นสีเหลืองแล้วก็สีเขียว ใครอยากได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์นะคะ ใช้